คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีนะครับภายหลังกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่งสำหรับสาวจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเกาหลีใต้และยังเป็นอดีตหวานใจของหนุ่มแน็กชาลีโดยเฉพาะการรอต้อนรับของบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวไทยครับที่ดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ตามคำวิจารณ์ของชาวเน็ตนะครับโดยหลายคนมองว่าป่านนี้คนเกาหลีนั่งขำคนไทยกันใหญ่แล้ว แน่นอนว่าหลังคลิปและภาพถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายอาทิผู้หญิงคนนี้เขาทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติเราหรือถึงต้องนั่งรอรับขนาดนี้นางได้เงินได้ชื่อเสียงจากคนไทยพวกนี้นางต่างหากที่เหมาะสมนั่งกราบทุกคนตรงนั้นที่จ่ายเงินให้นางได้กินดีอยู่ดีปัจจุบันนี้เฮ้อต้องนั่งรับขนาดนี้เลยเหรอคนไทยประเทศกูมาถึงจุดนี้แล้วหรือถึงกับนั่งต่ำกว่าเลยเหรอถ้านั่งพนมมือด้วยนี่ไม่อยากคิดเฮ้อเห็นภาพนี้แล้วโอ้รู้สึกสังเวชจริงๆยังดีนะไม่นั่งถือธงด้วยมันคล้ายกันมากคนไปนั่งรอแทบจะก้มกราบเงินก็เปย์ให้เขาอีกเฮ้อใดๆเขารักของเขาว่าไม่ได้เนอะหรือจะเป็นอีกข้อความนะครับบอกว่าเดี๋ยวนะนี่นึกว่าถ่ายหนังฉากองค์หญิงเสด็จแล้วตายแล้วอย่างไรก็ตามครับการเดินทางมาไทยครั้งนี้ของสาวจีกามินนะครับก่อนหน้านี้ก็มีรายงานจากทางด้านของโจมนธนีครับซึ่งเป็นนักเขียนและวิทยากรได้ประกาศให้ทราบว่ากามินเตรียมบินมาที่ไทยอีกครั้งโดยจะเตรียมแถลงข่าวในวันพุธที่หกพฤศจิกายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่โรงแรมศรีนครินทร์นะครับเพื่อพิสูจน์ความจริงโดยได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งสื่อมวลชนทาง Facebook นะครับบอกว่าขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านร่วมงานแถลงข่าวกามินกลับมาเพื่อพิสูจน์ความจริงกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเกียรติของลูกผู้หญิงกลับคืนมาโดยกามินร่วมกับทนายพรชัยพฤกษ์พิชัยเลิศวันพุธที่หกพฤศจิกายนเวลา สิบสี่นาฬิกาณโรงแรมแกรนด์โฟวิ่งคอนเวนชั่นศรีนครินทร์ต่อมาครับยังมีการโพสต์อีกนะครับว่ากามินยังไม่ทันเหยียบถึงแผ่นดินไทยกระบวนการข่มขู่คุกคามสารพัดก็เต็มฟีด ติ๊กต็อก ไปหมดบ้างเขียนว่าจะใช้ระเบิดที่สนามบินบ้างจะเอาป้ายไปประท้วงด้วยข้อความประจานบ้างจะใส่เสื้อไปประท้วงที่งานแถลงข่าวบ้างจะเข้างานแถลงข่าวทั้งที่ไม่ใช่พื้นที่ประท้วงน่าเศร้าใจและน่าแปลกใจนะคะที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งถูกกระทำย่ำยีจนไม่เหลือที่ยืนในประเทศไทยเพียงแค่เธอกลับมาพูดความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอจะพูดอะไรเลยด้วยซ้ำกลับมีคนมาข่มขู่คุกคามประกาศจะทำร้ายเธอแบบเปิดเผยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองแถมยังมีการใส่ร้ายป้ายสีทนายซะแล้วพวกเขากลัวอะไรกันหรือทำไมพวกเขามีปฏิกิริยารุนแรงเกินจริงกันนักน่าคิด ขณะเดียวกันครับทางด้านของโจมนทนียังมีการแคปข้อความพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่าเป็นความไม่ธรรมดาที่มีคนทนไม่ได้อาฆาตมาตร้ายกามินในวันที่น้องถึงไทยบอกก่อนว่าน้องมีการ์ดประจำตัวสี่คนมีการ์ดของเดจียี่สิบคนคอยดูแลบรรดาแฟนคลับที่ไปต้อนรับใครแสลนมาสอยล่วงทันทีจับส่งตำรวจเนอะพี่โจไม่ได้ใจดีนะคะเอาเป็นว่าติดตามหลังจากนี้แล้วกันนะครับสำหรับดราม่าที่มันเกิดขึ้นรวมทั้งการแถลงข่าวของสาวจีกามินด้วยว่าเธอจะว่าอย่างไรกับดราม่าก่อนหน้านี้กับทางแน็กชาลีรอติดตามครับ